同学们好 สวัสดีนักเรียนเด็กๆ วันนี้เราซือปูไม่ได้มาเพียงสอนอย่างเดียว วันนี้จะมาให้มาดูด้วย สอนวิธีการเขียนตัวอักษรจีนที่ถูกต้อง นะ ว่ามันเขียนว่าไง ปี่ชุน ปี่ชุนก็คืออะไร ก็คือการเขียนตัวอักษรจีนนั่นเองลำดับขีด ขีดยังไง ขีดจากซ้ายไปขวา ขีดจากบนลงล่างนะ เรามาดูกัน เรามาดูคำนี้คำแรกของคำศัพท์ HK ที่เราซือปูสอนไป นะ ในคลิปที่แล้ว ตัวนี้มันอ่านว่าอะไรนะ อ่านว่าอ้าย อ้ายอ้ายแปลว่ารักหรือชอบใช่ไหมมันมีขีดยังไง ใครที่ไม่ถนัดดูวิดีโอหรือดูไม่ทัน เราซือปูก็ได้แยกออกมา เขียนออกมา ทำออกมาทีละขีดให้ดูว่าจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวา เขียนยังไง ทีนี้ตรงนี้มันมีปุ่มนะ มันมีให้กด play เล่นให้ดู เส้นไหนมาก่อน เส้นไหนมาหลัง วิธีการเขียนเขียนยังไง ขีดบนลงล่าง ซ้ายไปขวา ไม่ใช่ขีดจากข้างล่างขึ้นข้างบน เราไม่ได้เรียนศิลปะนะ ดู เพีย เตียน เตียน เพีย เพีย เหิงโก เหิง เพีย เหิง เพีย หน้า ดูอีกครั้งหนึ่ง เพีย เตียน เตียน เพีย เพีย เหิงโก เหิง เพีย เหิง เพีย หน้า ให้ดูครั้งสุดท้าย เพีย เตียน เตียน เพีย เพีย เหิงโก เหิง เพีย เหิง เพีย หน้า อันนี้คืออ้ายอ้ายรักชอบ เรามาดูตัวต่อมา ตัวต่อมาค่ะ ตัวว่าอะไร คำที่สอง ป้าปะ ป้าปะก็คือคุณพ่อ วิธีการเขียนเขียนยังไง พอดีอันนี้ เดี๋ยวเรามาดู ต่อนะ อันนี้ยังไม่ได้เริ่มขีดแรก พอดีมันอยู่กลาง เริ่ม เพีย เตียน เพีย หน้า เหิงเจ๋อ สู้ เหิง สู้วานโก เพีย เตียน เพีย หน้า เหิงเจ๋อ สู้ เหิง สู้วานโก ครั้งสุดท้ายค่ะ เพีย เตียน เพีย หน้า เหิงเจ๋อ สู้ เหิง สู้วานโก นะ อันนี้ป้าป่ะนะ วิธีการเขียนที่ถูกต้อง ตัวต่อมาคำ ปาปาแปะนั้นมันง่าย เราซื้อไม่ได้เอามาให้ดู ดูคำต่อมาค่ะ ตัวนี้คืออะไร เป เป้จือกับเป้เป้ดูซิวิธีการเขียนยังไงจากซ้ายก่อน เขียนด้านนี้ก่อนอันนี้มันแบ่งแยกออกมาเป็นสองตัวตัวมู่กับตัวผู้มันรวมกันอ่านว่าเป้นะก็คือเราจะเขียนฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยมาฝั่งนี้ฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายฝั่งนี้คือฝั่งขวาเขียนจากซ้ายมาก่อนแล้วค่อยมาขวา นะดูขีดแรกขีดแรกคืออะไร เหิงชู่เผียเตียนเหิงเผียชู่เตียน ดูอีกครั้งหนึ่ง เหิงชู่เผียเตียนเหิงเผียชู่เตียน ครั้งสุดท้ายค่ะเหิงชู่เผียเตียนเหิงเผียชู่เตียน อันนี้อ่านว่าเป้เป้จือก็คือแก้วน้ำนะ ทีนี้เรามาดูคำต่อมา คำต่อมาคืออะไรนะ ตัวจือ มีอะไรอันนี้เหิงเพียหรือเหิงโกก็ได้นะ เรามาดู อันนี้มาเส้นที่สองเส้นที่สามดู เริ่มเหิงเพียวานโกเหิง จือ เหิงเพียวานโกเหิงวานโกหรือบางทีเขาก็สู้โกก็ได้นะเหิงเพียวานโกเหิงเต้จือคือแก้วถ้วยแก้ว ต่อมาค่ะ ตัวนี้ เป่จิงเป่เป่ตัวเดียวนี่เหนือทิศเหนือนะ มันมีเส้นอะไรเริ่มก่อนเส้นนี้ก็คือชู่เหิงถีเพียชู่วานโกนะเรามาดูกัน เดี๋ยวอันนี้ หนึ่งสองสามเริ่ม ชู่ เหิงถีเพียชู่วานโก ชู่เหิง ถีเพียชู่วานโกเป่ ชู่เหิงถีเพียชู่วานโกเป่ เป่เป่จิงกับเป่นะเรามาดูตัวต่อมาค่ะ อันนี้คือจิงเป่จิงนะดู เส้นแรกก็คือเดี๋ยวเราดูก่อน เริ่มเตียน เหิง ชู่เหิงเจ๋อเหิงชู่โกเพียเตียน เตียนเหิงชู่เหิงเจ๋อเหิงชู่โก เพีย เตียน ครั้งสุดท้ายค่ะครั้งสุดท้ายเตียนเหิงชู่เหิงเจ๋อเหิงชู่โกเพียเตียน เป็นไงยังไงบ้างง่ายไหม เวลาให้เขียนเราซื้อปูให้เขียนหนูต้องเขียนตามขีดตามพวกนี้นะ ถ้าหนูไม่ขีดตามพวกนี้โตขึ้นไปหนูจะจำตัวหนังสือยากนะ จากบนลงล่างจากซ้ายไปขวา อันนี้แถมตัวนี้วอ วอวอฉัน เขียนยังไงใครรู้บ้างต้องเขียนเส้นอะไรก่อนเส้นฝั่งนี้ก่อนซ้ายก่อนเพียแล้วก็เหิงแล้วก็อะไรสู้โกแล้วก็อะไรถีถีแล้วอะไรต่อ เซียโกเซียโกอะไรต่อเพียเพียแล้วอะไรต่อเตียนนะอ่ะเรามาดูว่าวิธีการเขียนวอลเขียนยังไง มันเป็นคำอะไรที่เหมือนดูยากแต่เขียนง่ายมากเลย ถี เซียโกเพีย เตียน เพีย เหิง ชูโก ถี เซียโกเพียเตียน เหิงชูโก ถี เซียโกเพีย เตียน เป็นไงได้ไหมให้ดูวอยอีกทีนึงสุดท้าย นะหนึ่งสองสามตอดไปทางนี้เรียกเพียเหิง ชูโก ถี เซียโก เพีย เตียน นะเพีย เหิงชูโก ถี เซียโกเพีย เตียน ได้ยังขั้นสุดท้ายใครจำได้บ้าง ใครจำได้เก่งมาก นะ เส้นต่างๆเขียนยังไงเราลองมาดูโอเควันนี้มีอยู่แค่นี้คำที่ เราซือปูอยากให้พวกหนูจำว่าขีดต่างๆมันเขียนยังไงขีดตัวหนังสือจีนตัวอักษรจีนเนี่ยมันจะเขียนยังไงได้บ้างนะ เดี๋ยว โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราซือปูคลิปนี้งั้นจบแค่นี้นะคะใจเจียนบ๊ายบาย